บอกได้เลยว่าสุดว้าวสำหรับลูกสาวของแม่ๆค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเมื่อวานนี้พี่น้องคะเป็นงานกลางวันพ่อจ๋าพงศกรควงลูกสาวขึ้นร้องเพลงนะคะในงานบ้านของลูกเอกพี่น้องแล้วขอบอกเลยว่าสกุณาพรคือสง่างามมากๆพี่น้องคะมาในลุคใหม่แต่งโตสไตล์ลุคใหม่พี่น้องคะแล้วก็ชุดใหม่ด้วยสีขาวออร่าเข้ากับวัยเข้ากับบุคลิกอีหลาแห้งค่ะเมื่อวานบอกได้คำเดียวว่าสกุณาพรคือสวยมากมากด้วยพี่น้องคะสวยงามมาก สุดขาวแล้วก็เป็นกระโปรงแบบเข้ากับวัยของน้องอ่ะพี่น้องคะยายสิเชื่อมั่นว่าหลายๆคนก็สิเห็นผ่านตาไปแล้วแต่วันนี้เฮามาบอกถึงความเจ๋งของอ๊ะอายสกุณาพรคือเก่าพี่น้องคะช่วงที่พ่อจ๋าพงศกรค่ะขึ้นเวทีคู่กับลูกสาวซึ่งเป็นโมเมนต์ที่หลายๆคนเบิ่งยามใดกะบ่รู้จักเบื่อเบิ่งยามใดกะบ่รู้จักพอพี่น้องเป็นโมเมนต์ที่น่ารักยิ่งเมื่อวานพี่น้องคะพ่อจ๋าพงศกรของอีหลาค่ะขึ้นดูแลลูกสาวชุดที่อีหลาใส่นะคะเป็นชุดที่เป็นกางเกงขาสั้นนะคะแล้วก็ออกมาในกระโปรงกระโปรงแบบบานๆนะคะแล้วพ่อจ๋าพี่น้องคะประคบประงมดูแลลูกสาว save ลูกสาวทุกย่างก้าวทุกหน้าที่นะคะเพราะว่าอีหลาเพิ่งจะใส่อ่าลุคแบบนี้ครั้งแรกก็ว่าแม่นพี่น้องยายสิทธิ์เพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับลุคกระโปรงแบบบานๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะแล้วพ่อจ๋าพงศกรคือติดติดโตลูกสาวตลอดเวลาลูกสาวนั่งนั่งรับเงินจากแม่แม่นาวิธีพ่อจ๋าก็เป็นคอยประคบประคองกระโปรงลูกโอ้ยพี่น้องเห็นแล้วคือพ่อจ๋าพงศกรคำว่ารักไม่ต้องหลุดออกจากปากพ่อจ๋าก็ได้นะสำหรับการทำการปฏิบัติตนคำว่าเป็นพ่อที่ดูแลลูกของบอสนกพงศกรเฮาสามารถเข้าถึงยังถึงได้พี่น้องคะโดยไม่ต้องใช้คำว่ารักการปฏิบัติการดูแลการใส่ใจนี่แหละพี่น้องคือความรักล้วนๆเลยและเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่เบิ่งแล้วประทับใจมากพี่น้องยายสิทธิ์เห็นทางถึงชาแนลนะคะเพิ่นได้ถ่ายภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรค่ะตอนขึ้นเวทีนะคะแล้ววันนี้ต้องขออนุญาตทางพ่อจ๋าด้วยนะคะเป็นภาพที่น่ารักมากๆพี่น้องคะขออนุญาตไปยังถึงชาแนลด้วยนะคะขออนุญาตนำภาพน่ารักน่ารักของสกุณาพรมาให้พี่น้องได้เบิ่งความน่ารักพี่น้องคะขออนุญาตไปยังถึงชาแนลด้วยนะคะ
ขอเสียงคนบ่ทันเมาเลยครับ มีแต่ผู้ยืนบนเทียงในห้อง
ความน่ารักของอีหลาพี่น้อง
ครับ
น่ารักมากบอกเลยค่ะพี่น้องคะเนี่ยกระโปรงแล้วก็เป็นอะไรที่เข้ากับบุคลิกน้องเข้ากับวัยของน้อง
พร้อมไหมอาจารย์ ตอบต่อเลยค่ะ
ยื้อมาแล้ว
น่ารักว่าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาลูกคือหยังคะเป็นแค่บางช่วงบางตอนนิดๆน้อยๆนะคะออกมาให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นถึงความน่ารักของพ่อลูกหลายคนพี่น้องคะที่เขาไปเห็นนะคะต่างก็ออกมาคอมเมนต์แบบโอ้โหบอกบอกได้คำเดียวว่าชุดนี้ของสกุณาพรมีแฟนคลับ เอฟ ซี ออกมาเว้าเยอะมากพี่น้องคะหลายๆคนครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะคะออกมาเว้าถึงความน่ารักของสกุณาพรค่ะร้องเพลงมือเมื่อวานนี่ตอนขึ้นโชว์กับพ่อจ๋านะคะพี่น้องคะออกมาโชว์กับพ่อจ๋าร้องเพลงติดต่อกันยาวหลายๆเพลงพี่น้องแล้วก็อีหลากะเมื่อยแล้วก็สั่งอาจารย์ดนตรีหยุดก่อนค่ะอาจารย์อ่าขอพักก่อนก็เป็นนี่คือความน่ารักของสกุณาพรที่เพิ่นสิมีมุกน่ารักน่ารักของเพิ่นดอกค่ะแต่ละไล่แต่ละคอนเสิร์ตอีหลาก็สิมีอีหยังให้พี่น้องได้ประทับใจในมุมน่ารักของอีหลานะคะแล้วแฟนคลับท่านนี้ค่ะบอกว่าศิลปินน้อยผู้นี้เล่าเป็นของเล่าเองลองไปเมื่อยกับสั่งดนตรีหยุดเศร้าเอาเงินสกอนว่าซานว่าสันพี่น้องเพิ่นว่าอืม ขนาดนางเอาเงินน้องยังระวังเจ้าของตลอดเลยน่าฮักหลายอืมพี่น้องเพราะว่าอีหลาใส่สุดสั้นคือยายสิทธิ์เว้านี่ล่ะพี่น้องแต่น้องก็ยังมีมือเวลาจะลุกอะไรน้องก็เอามือปิดกระโปรงน้องยังเป็นอีหยังที่น่ารักพี่น้องคะ ดูแล้วกับพ่อจ๋าพงศกรด้วยนะคะที่อยู่เคียงข้างลูกตลอดอ่า save save ลูกสาวตลอดเป็นอีหยังที่น่ารักพี่น้องยายสิทธิ์เห็นแล้วโอ้ยประทับใจลูกสาวกำลังเป็นสาวแล้วก็ระมัดระวัง save ลูกสาวอุ้ยน่ารักพี่น้องคะบอกได้เลยนะคะ เฮ็ดเป็นแท้ลูกพ่อนกว่าสั่นพี่น้องคะน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักทั้งพ่อทั้งลูกเลยทั้งสวยทั้งเก่งบักคักเลยลูกพ่อจ้าว่าสั่นพี่น้องอาอายน่ารักมากเลยจ้า อืมพี่น้องคือน่ารักแห้งอีหลีค่ะเมื่อวานนี้อีหลาสกุณาพรคือขึ้นมาแล้วก็เป็นอะไรที่โดดเด่นเลยแล้วเป็นอีหยังที่หลายๆคนเห็นแล้วคือยิ้มตาม ช่วงนี้บอกได้เลยว่าอีหลากำลังคันนั้นกำลังเป็นสาวนั่นแหละพี่น้องกำลังเต็มกำลังเต่งตึงกำลังหนาอิ่มเอิบออร่าขึ้นแล้วก็ใส่ชุดโดดเด่นมากแล้วก็ยืนเคียงข้างกับพ่อจ๋าเพิ่นใส่ส้นขึ้นไปก็สูงเกือบซ้ำพ่อจ๋าแล้วก็เป็นอีหยังที่สง่างามพี่น้องสำหรับอาอายสกุณาพรบอกเลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเป็นอะไรที่โดดเด่นบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง อืม นี่คือมุมน่ารักน่ารักของอาอายสกุณาพรที่หลายๆคนก็อยากเห็นพี่น้องยายสิเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเบิ่งบ่เบื่อค่ะ น่ารักมากนะคะขออนุญาตปิดเสียงนะคะเพราะว่าเป็นเป็นน้องร้องเพลงนะคะ อ่าแต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งความน่ารักของอาอายสกุณาพรพี่น้องคะ อืม เบิ่งเพิ่นหน้าเพิ่นอิ่มเออพี่น้องเป็นสาว ออร่าบอกได้เลยนะคะนี่คือคลิปจากเถิงชาแนลนะคะขออนุญาตด้วยนะคะพี่น้องคะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งความน่ารักของอีหลา ร้องเพลงหลายเพลงพอจ๋าเพิ่นบ่ยอมออกห่างลูกสาวดอกพี่น้อง อยู่เคียงข้างกับลูกสาวตลอดนี่คือความน่ารักพอลูกนะคะพี่น้องคะที่ออกมาแสดงของมือว่านที่ผ่านมาเป็นงานกลางเว้นนะคะแล้วเป็นความน่ารักความประทับใจของพ่อลูกพี่น้องคะสำหรับน้องอาอายสกุณาพรบอกได้เลยว่าแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังในตัวน้องคนนี้เป็นเด็กหน่อยที่สุดยอดมากๆบ่ว่าสิขึ้นเวทีใดนะคะสำหรับน้องอาอายสกุณาพรก็คือมีความน่ารักมีความโดดเด่นมีความสง่างามตลอดพี่น้องคะยิ่งโตวันโตคืนความสามารถยิ่งหลากหลายความน่ารักก็แฮงหลายพี่น้องคะแล้วยิ่งทุกวันนี้ น้องอาอายสกุณาพรมีอีหยังพิเศษให้พี่น้องได้เห็นแต่ละคอนเสิร์ตแต่ละไลฟ์แต่ละ อี พี พี่น้องคะแล้ววันนี้ปิดท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องเชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะซื้อบัตรจองตั๋วในกลุ่มในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอีหยังที่เกินคุ้มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้ซื้อซื้อตอนนี้ยังทันค่ะ พบกับหมอลำซีคณะอยากว่าอยากซีล่ะพี่น้องซีคณะอีหลี ศิลปินรับเชิญเยอะแยะมากมาย หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเดียวก็เกินคุ้มกับบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแล้วก็มาสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกหนึ่งคณะแล้วก็มาเสียงวิหกนกพงศกรศิลปินก็มีบอสนกบอสนุอาอายสกุณาพร นะคะ แล้วก็พบกับอลังการโชว์พบกับน้องคอปเตอร์ณัฐกรอีก บอกได้เลยว่าค่ำคืนนี้วันที่ สิบแปด สิงหานี้นะคะ ห้ามพลาดพี่น้องคะซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปดูในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะเชิญชวนแฟนคลับ เอฟ ซี ของซีคณะนี่แหละพี่น้อง ไปรวมตัวกันอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงยายสิเสื้อมันว่าสนุกแน่นอนค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ